เขาจะเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โหเขาเทใหญ่แล้ว
ต้องอีกอันหนึ่ง
อืม อืม
ที่มันนั้นเช่นรักกันนะ
ดูท่านั่งของคนนั้น <laughs> เอากระจายมันเดี๋ยวก็หายหรอกลูก หายแล้วหายเลยอดเล่นเลย
แล้วนี่คือความท้าทายทุกคนเราจะแยกอย่างนี้เลย ความท้าทายอันสูง
ดูเขาทำ ดูเขาทำ
อันนี้ไม่ต้องนะอันนี้มันต่อยากอันนี้ไม่ต้องนะ
เหรอครับ เหรอ
ผลงานต่อเองหมดเลย
เหรอต่อเองเลยว้ายต่อเลยทีเนี้ย ต่อเลยทีเนี้ย กะจะไม่ต่อใหม่ซะหน่อยอะ ต่อใหญ่แล้วยุ
หนูก็ต้องมาทำทุกทรมานเลย
<laughs>
โอ้ยใส่ละ
เลยสาระเนาะ ดูเหงื่อดิ
ใส่ไว้ในถุงนี้ก่อนแล้วกัน เสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่ต้องรับผิดชอบอีก
ให้โยต่อมาให้โยต่อ
ยุให้น้องต่อ
เอาต่อทีหลังอ่ะอันนี้ต่ออันสุดท้าย
อันนั้นน่ะนะ
เอาไว้ตัวเองกับตัวเองก่อน
<laughs>
เขาให้มาต่อเนี่ย
ไปช่วยน้องต่อเลยเนาะ แล้วก็เทซะขนาดนี้
ตรงไหนที่หนูรู้หนูก็จะทำนะ
อยู่ใต้ขาอันนึงยุ
แล้วชิ้นส่วนรถอ่ะก็เทไว้ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม
ก็เท
นั่นไง
รวมกันหมดนะ
อ้าว
ที่มันนั้น
ของม้าของวัว ตอนนี้เริ่มอะไร
แกเทกันเองอ่ะ แล้วแกก็บ่นเอง
แกะด้วย ยูพอเห็นอะไรอีกไหมเนี่ยยูยังไม่เห็นแล้วแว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 ว
เสียงหัวใจฉันคน
เจอแค่นั้นน่ะ อ้าวเจอจากไหนอะ
เจอจากตรงเนี้ย
<laughs>
เย่ขอบคุณเจอแล้วกล่องหนึ่ง
ของไอ้นี่ของใครเนี่ย
สิงโต
สิงโต
ใช่ไหม
สิงโตใช่ คนเสียงหัวใจฉันคน
เริ่มเอาฐานรถกันเลย ของไว้ตรงนี้
ที่มันเอาเช่นรักที่นา ที่คนนี้
เก้าไม่เอาเอา เลข7ดีกว่า8อีกแล้ว4
ตอนเสียง
9โอ้
ฉันคน
แต่บ้าบอคอแตก
ที่
6 3
ดัง ฉันว่า
มีเลขบอกไงนั้นนะ
ทุกคนเสร็จไปตัวหนึ่งแล้ว มา
9อีกแล้ว
อื้อหือ
1อยู่ไหนเนี่ย โอ้ หาตั้งนาน4มา4แกนี่รอดแล้ว5มา6นี่แกอยู่ไหน6เออ
7
อุ้ยลมอ่ะเด็กๆมันจะมีลมนิดนึง
ไปละ 79โอเค
ทุกคนเสร็จแล้ว
7
เสร็จแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนี้มันไม่มีมันหาย
อ้าว 1 9นี่หว่า
เหรอ
ก็เลยเสร็จเลย
เหรอ
ตกไปเลย ปลาฉลามกันต่อ ต่อไป3อย่างแล้ว
วันนี้มันพอดีตรงนี้
นี่
ไม่พอดี
รู้เจอหมายเลข10ก่อนแล้วก็มาเจอหมายเลข3ต่อ
อันนี้ไม่ใช่นี้ นี้ ใช่ไหม
นี
ไม่ตอบเลย่ เลขกูด นี่หัวใจ เดี๋ยวแล้วฮะ ว้า
เหลือเลยก็เฮียเฮีย
ต่อที่สองอันเลย วู้ ตรงนี้
อุ้ยเสียงลมอ่ะ
คนนี้ ที่มันเหงาฉันมาเพียง ที่คนนี้ เสียงพิเศษที่คนนี้ เสียงพิเศษที่คนนี้
นี่อันนี้ ก็ต้องแบบนี้
ที่กำลังฉันรอตัว ท้าย หาคนนะ หายากมากเลยโคตรเกรียน โคตรเกรียนเลย ชิ้นสุดท้ายอ่ะ
ผมวงกลมกับ
โอ้เซตที่2โคตรเกรียนเลยโยหาโคตรจะยาก นี่เซตที่2
ดูได้ ฟ้าทับลง
ต่อนี้ต่อนี้อาโยต่อไหม
มาให้ดูต่อ ไป แล้วมันสอนจะทำด้วยเนี่ย อ่ะเอาไป2 3
คนอันต่อไปจะเป็นอันนี้นะ สามารถเล่นได้ด้วย
1 มันเลี้ยงไล่อะไรกันอย่างนี้8เริ่มมีเลี้ยงไล่แล้ว นี่มัน3นี่หว่าแล้วคิดว่า8ได้ไง
โยเป็นอะไรนะ
8
ทุกคนคิดไหมว่าโยเป็นอะไรอะ
7 6 4แม่งเจอแต่เลขบ้าบอ
คอแตกนี่
อันนี้ไม่ใช่7เหรอ L นี่หว่า
อันนี้ก็จอตะกะ
16
ผมทำเร็วกว่าโยแน่นอนทีเนี้ย
18
ไม่เป็นหน้าสิงโต มูน
20 22 20 10
แม่งหมายเลข 12โคตรหายากอะโคตรเกรียนอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันอยู่ไหน
อ้อเจอแล้ว
นะ อยู่ที่5เนี่ย2 1อยู่ไหนถามก่อน2นี่มัน2เนี่ยไก่
แล้วก็เสร็จไปอีกอันหนึ่ง ฟังเสียงหัวใจของเธอ
นี่นะ
เสียง
อยู่ไหนวะเนี่ย
เสียง
ออกคบกันได้ไงวะ
นี้ ที่มัน
เอาเลข17อยู่ไหนเนี่ยเข้ามาหาเลย บ้าบอ นี่
อันนี้สิงโตต่อง่ายมากเลยนะเสร็จแล้ว
นี่
มาต่อเต่ากันต่อ เฮ้ยพี่ชิ้นหนึ่ง
โอ้ยต้องมาอยู่เลขนี้อีกแล้วเลข2เนี่ยหายาก
โยนี่เป็นอะไรเนาะทุกคน
2
หมาสิฟังเสียง
มาดิถ้าเจอนะ
ถ้าเจอหน้าแล้วไงต่อล่ะ <laughs> ไม่เจอ
เอาต่อยเลย
จะต่อยเลยวะ
มานี่เลข2
เอ้า
นี่
นี่โดนต่อยเลยนี่
เลข นาย หายหมด ไปต่ออะไรถึงต่อ
นี่ของสมัยเด็กของเราเลยนะเนี่ย สมัยเด็กเด็กเด็ก ดูสิมันจะ สีมันนั้นขึ้นมา ตรงนี้ สีมันนั้นขึ้น มา เอออ๋อ
ไหม ว่ามา
นี่มีอะไร
<laughs> โยกำลังใช้สมาธิ อ้าวเหลือน้องโยมาต่อกันโยช่วยน้องนี่ โยทำไม่เป็นแล้วโยเหนื่อย
เล่น
ทุกคนเหลือแต่น้องแล้วล่ะตอนเนี้ยน้องกำลังต่อซิกซอว์อยู่นะคะ
อายุอะทำเองแล้วไม่ทำไม่ให้เราทำไม่เป็นอะ ให้คนอื่นทำ
อ้าวแล้วโยเริ่มโมโหแล้วค่ะทุกคน โยเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะทุกคน ปล่อยเวลาให้น้องโยต่อก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนน้องโยต่อเสร็จนะคะ
ต่อด้วยก็ได้
อ้าวพี่ยูกด
ไม่ต้องต่อหรอกเดี๋ยวตัวเองก็ต่อมั่ว ให้คนอื่นให้คนอื่นเถอะ
เออโอเค
ไปเซี่ยว
ชิวเลยโอ้โห พี่ชายเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน โอ้โหน้องไม่ให้เล่นน่ะร้องไห้เลย โอเคไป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  โอ้พี่ชายงอแงเลยทุกคน เอาทุกคนพี่ยูเกิดอุบัติเหตุแล้วนะเรามาดูกันในที่เขาต่อกันไว้นี่สวยไหมคะโอ้หลายอย่างมากเลยเรามารอดูน้องยูกันนะคะ เอาทุกคนน้องจะเสร็จแล้วนะดู
แผ่นเดียวไงมีแผ่นเดียวแค่นั้นนะ
จะเสร็จแล้ว มีอันเดียว พี่เขาจะช่วยเขาก็ไม่ให้ช่วย